ฮันแน่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ID Free Fire ที่ไว้ใจได้กันอยู่ใช่ไหมตรงนี้เลยครับเพจซุปเปอร์ไก่ SHOP มีรหัสสวยๆขายมากมายตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันและยังรับซื้อรหัสตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่นกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นรหัสไก่กาหรือรหัสเทพแค่ไหนก็รับซื้อไม่อั้นตอนนี้นี่ขาดแคลนรหัสมาขายมากๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าหากเพื่อนๆต้องการขายรหัสหรือต้องการรหัสสวยๆเนี่ยก็ต้องเพจซุปเปอร์ไก่ SHOP เท่านั้นเพจจริงต้องมีผู้ติดตามมากกว่า 90,000 และยอดไลค์มากกว่า 70,000 นะครับหรือว่าถ้าใครขี้เกียจค้นหาพี่ไข่ตุ๋นจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับผมเอาเลยครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ challenge ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราทำ challenge ใช้ปืนพกทั้งเกมไปนะทุกคนแต่ว่าวันนี้เนี่ย
ใช่แล้ว
มีน้องๆเขาขอมาบอกว่าอยากให้พวกเราใช้ปืนลูกซองทั้งเกมบ้างคือมันท้าทายมากเลยนะเว้ยทุกคนเพราะว่าปืนลูกซองเนี่ยมันยิงไกลไม่ได้มันยากมาก
ใช่
ดังนั้นเนี่ยเราจะอะลุ่มอล่วยนะครับให้ใช้ลูกซองอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นแม็กเซเว่น
ขอเป็นกระสุนลูกซอง
ใช่แล้วอันที่เป็นกระสุนลูกซองเท่านั้นนะครับผมทุกคนคิดว่าวันนี้เราจะชนะหรือเปล่าครับผม
เอ่อ
<laughs>
พี่
ไม่รู้
ขนาดพวกเราเกือบชนะเลยพี่
ขนาดปืนพกเนี่ยเรายังเกือบชนะเลยคือมันพลาดไปนิดเดียวเว้ยวันนั้นน่ะ
ใช่
ถ้าพี่ไม่ตายก่อนคือชนะเลย
ใช่เปล่า
จริง จริง <laughs> นี่แต่ว่าวันนี้พี่รักพลเสบียงไม่ได้มาน้องมิ้นของเรามาแทนนั่นเอง
ไหมครับ
ครับผม
อยากไม่ว่างอะ
ว่าแต่น้องมิ้นไหวใช่ไหมใช้ลูกซองทั้งเกมเนี่ย
ไหวอยู่ครับ
ไหวอยู่นะ
ไอ้ยันมีตัวตึง
ไปอยู่แต่ไม่ไหว
ไม่ไหวก็ต้องไหวนะฮะ
ถามมิ้นท์แล้วถามพวกเรายังไหวไหม
<laughs> แล้วตาลกับแจ็คกี้ไหวหรือเปล่า
ไม่ไหวครับ
เอออ่ะเออไหวก็ได้
มันต้องไหวดิโถเอ้ย
ไม่ไหวก็ต้องไหว
มาดูกันว่าวันนี้เนี่ยแก๊ง PPZ ของเราจะสามารถเอาตัวรอดโดยใช้แค่ลูกซองได้หรือเปล่าถ้าพร้อมกันแล้วไปเลยครับ
ไปกันเลย
โอ้โหโดดได้เลยไกลเกินไปหรือเปล่า
ถึง
ถึงแน่นะ
ถึง
มีคนมากับเราเปล่าโอ้โหมี2ตี้เลยข้างบนน่ะ ทีนี้แหละพวกเราเตรียมบวก ไป
ไม่ได้เจอด้วย
ขอให้เจอลูกซอง
น้องๆแบบว่าใช้ปืนอื่นก่อนได้ไหมน้อง
มี
ไม่ได้ไม่ได้เราใช้แค่ลูกซองเท่านั้นถ้าไม่เจอลูกซองคือ
โอ้โหเยอะมาก
ๆน้อง
เราต้องต่อยเท่านั้น
ๆ
ไม่มีเลย
คือมาถึงก็เจอเลยลูกซองยาว
น้องๆน้องๆเอา
อุ้ย
เอ้ยใครโดนตาลโดนยิงแล้วฮะล่าสุดเราต้องวิ่งไปช่วยตาลก่อน
วิ่งหนีครับ
น้องๆนี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอเคลุยเลยพวกเรา
ไม่มีปืนต่อยได้ปะต่อยไปก่อนแล้วกัน
ได้ต่อยไปก่อนได้เลยห้ามใช้ปืนอื่นนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนยิงจากข้างบน
อยู่ไหนไม่รู้ไปแล้ว
อยู่ข้างบนเนี่ยบนบ้านแอลโคตรแสบ
ตาลข้างหลังตาลตาลหลังตาล
เอ้ยเราต้องไปช่วยเพื่อนก่อน
ไหน
โอเคล้มฮะ
สวย
แสบจริงๆเลยตัวข้างบนเนี่ย
สามทีกูซ้ำไม่ตาย
เอาล่ะตัวนี้เคลียร์แล้วเหลือตัวข้างบนบ้านแอ
อุ้ยของ
อุ้ยบาเลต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 
ล โอ้ยยิงเจ็บนะเนี่ย
นี่ไงนี่ไงมินมินมินไอ้ตาลไอ้ตาลคนที่มึงมองไอ้ตาล
ใช่เหรอ
ไอ้ตาลคนที่มึงมองอยู่นี่
เฮ้ยเราต้องไปยิงน้อง
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่ชั้นสอง นี่ไง
เอ้ยเรียบร้อย
ตายอยู่นี่ตาย
น้องสาว
ตายอยู่นี่ตาย
เฮ้ยคนนี้คือคนที่ตาลจีบเมื่อตอนที่อยู่หน้าห้องรอนะทุกคนอันนี้คือผมไม่ได้อัดไว้นะ
โดน
ถ้าแป้งมาเจอก็ตามนั้น
โดนล่าแน่ โดนล่าแน่ตายแน่
<laughs> เออตาลโดนแน่บอกเลย
โดนหมายหัวแน่พวกเรา
ได้ปืนครบทุกคนหรือยัง
เอาเปล่าเอาซองยาวเปล่า
ใช่
มีแล้ว
ใครมิ้นได้ซองยัง
ยัง
เออเอาให้น้องมิ้นเลย
มิ้นเอาซองยาวเนี่ย
มิ้นแบบวิ่งไปวิ่งมาอยู่ไม่มีปืนใช้
เราไปด้วยกันดีกว่าเราต้องเป็นคนชนะ
มี กระสุนป่ะ
ได้แล้วครับ
ไม่พี่ถามเฉยๆพี่ก็ไม่มีเหมือนกัน
เอ้าแล้วจะถามทำไมวะเนี่ย
เออเสียงอะไร
โอ้คนอยู่กับมิ้นนู่นน่ะมิ้นอยู่โคตรไกลอ่ะ
เจอคนอีกแล้วเหรอ
ดีดนะ พี่ดีดนะ
พี่ไม่เคยจะเจอคนเลยเนี่ยเอาแล้วน้องมิ้นบวกแล้วพี่ต้องรีบไปช่วยน้อง
พี่หากระสุนก่อน
น้องปืนพี่ยิงไกลไม่ได้เด้อปืนพี่มันยิงได้แต่ระยะสั้นๆ
เพื่อ
ไป
ไม่มีกระสุนเลยอ่ะ
ดาวไหม
โอ้โหเขาเก็บแล้วอ่ะทุกคนดูดิ เฮ้ย
เขาเก็บหมดแล้วมั้ง
ไม่เหลือให้เราเลยเหรอ
ตายแล้ว
เกินไปหรือเปล่า
โอ้ยตัวเดียว
น้องมิ้นเขาไม่แบ่งเราเลยอ่ะ
มีคนบีมาสกิอยู่ข้างล่าง
มีคนบีบมาซากิโอเคเรา
แจ๋ว
ใช่ไหมพี่
ต้องลุยเราต้องลุย แล้วไอ้สองคนนี้มันทำอะไรกันเนี่ย ล่าสุดขับแม็กลาเรนเล่นกันแล้ว
มึงจะขับหรือ จะขับหรือใครขับไอ้
ปะโถ คนอื่นเขากำลังบวกอยู่ดูดิน้องมิ้นเขาไปยิงคนเดียวเลยอ่ะเขาไม่ให้เรายิงบ้างเลย
กูขับเองก็ได้ โอ้ย
เราต้องรีบทำคะแนนแล้วเนี่ยโอ้โหเราจะโดนน้องมิ้นแซงไม่ได้ เมื่อกี้มีคนอยู่ตรงนี้
แอบแล้ว
แต้มนี้จะต้องเป็นของเราผมบอกเลย เอ้า เฮ้ยจริงด้วยจริงด้วยเห็นไหมน้องมิ้นโดนตรงไหนอ่ะ มิ้นเข้ามาในบ้านเร็ว ตรงนั้นอันตราย
สู้ๆนะ
เอ้ยพี่บอกให้เข้ามาในบ้านไม่ใช่วิ่งขึ้นไป
สองคน
<laughs> ปะโถ
เฮ้ยตาลมีคนตาล
เขาไม่ฟังเราเลยอ่ะ
ตาลมีคนตาล
ตรงไหน
โอเคมากับพี่ไม่ต้องกลัว
นี่ไง
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพี่บอกเลย
เออเห็นแล้ว คนเดียวเหรอ่ะ
น้องเข้าขวาเดี๋ยวพี่เข้าซ้ายโอเค
สองคน
เฮ้ยมันหายไปไหนแล้ว
โอ้ที่นึง ผมนึกว่าตัวเดียว
พี่มาช่วยแล้วน้องเอ้า โอ้ทุกคน น้องเขาแย่งเราหมดเลยไม่เหลือเลย <laughs> ปะโถ โอเคเดี๋ยวพี่ขอเก็บของกันนะ
พี่ตุน
ฮะว่าไง
ตาลมีคนมา
สามตัวพี่ดูสิ
3ตัวเลยเหรอ
อุโมงค์ ตาลอุโมงค์
โอ้โหแล้วอยู่ตรงนู้นแล้วเราจะยิงมันยังไงเนี่ยเราไม่มีปืนยิงไกล
ด้วย
ข้างหลังก็มี เราใช้แค่ลูกซองอ่ะ
กัน
พี่ว่าเราวิ่งเข้าวงก่อนไหมน้องมิ้นโอเคโอเคไปไปไปเดี๋ยวพี่บล็อกหลังให้ ดูดิเขายิงใหญ่เลย โอ้ยเอ้ยน้องมิ้นไม่เนอะช่วยน้องก่อนทุกคน
เดี๋ยว
นอกจากจะเอาตัวรอดจากปืนระยะไกลแล้วเนี่ยต้องระวังด้วยนะฮะซ้ายขวาหน้าหลังมีคนหมดเลย
แต่ง
ระวังระวังน้องมิ้นเติมยาเลยมีคนมาแล้ว
สวยเพื่อน
เดี๋ยวตัวนี้พี่จัดเอง จะวิ่งไปไหนเรียบร้อยล้มหนึ่ง โอเคเหลือเพื่อนเขาเหลือเพื่อนเขาเฮ้ย เฮ้ยตาลบวกตรงนู้นเลย
มันยิงมาแล้วมัน พี่มันจะยิงไกล
เป็นไรอ่ะ
นี่ไง
อุ้ย
เฮ้ย
เข้าไปนัดหนึ่งค่ะเบา
ไม่บอกของเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเรา
เรียบร้อยตรงนี้ล้มแล้ว
ๆพี่ตุนหลัง
เอาน้องมิ้นไม่นะ
มีเนี่ย
เฮ้ย โอ้โหแล้วเขารีบซ้ำมิ้นเลยอะ โอ้พี่ไปช่วยน้องไม่ทันจริงๆอะพี่ขอโทษ
อะไรวะเนี่ย
แต่ว่าแค่นี้ต้องชำระเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ นี่เน่จะมาช่วยเพื่อนเหรอ
อุ้ย นี่ไฮไลท์ไฮไลท์
เรียบร้อยเรียบร้อย
พี่เหลือเดียวไหมเหลือเดียวไหมพี่ตุน
เอาละ ได้เวลาไปดูดของน้องมิ้นแล้ว
เอาวงมาพี่ตุน
<laughs> วงมาด้วยโอ้โหแค่นี้ก็ลำบากพอแล้ว วงยังจะบีบอีกกระสุนก็ไม่มี เหลือแค่ผมกับแจ็คกี้นะครับผมตอนนี้นะ เราจะต้องเอาตัวรอดให้ได้จากเหล่า Grandmaster ทั้งหลายนะครับผม ทุกคนครับ พี่ขอกำลังใจหน่อยได้ไหมฮะ ขอบคุณครับ <laughs> เงียบกิ๊บเลยโหลไม่ได้กำลังใจอะไรทั้งนั้น
ขอบคุณ
ชีวิต
ขอบคุณกำลังใจทั้งหลายเลยอะ
ครับผมขอบคุณมากฮะกำลังใจ
หอเยหอเลกาของเยอะนะคนเยอะด้วย
โอ้โหงั้นไม่ไปดีกว่า
โอ้ย
เราไปแล้วเราจะรอดไหมเหอะอันนี้กระสุนแล้วเนี่ย ไอ้ลูกซอง
สอง
เอ้ยแจ็คโดนยิงเหรอ
ออนไลน์
โอเคโอเค เฮ้ยได้กระสุนอีกแล้ว เอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวเราไปช่วยแจ็คกี้กันดีกว่านะฮะ
ไปแล้ว
อยู่ลงด้วย
แจ็คมาแจ็ค
ไปเลยพี่ตุน
เราต้องโถมบ้านนี้เฮ้ยโดนยิง
อุ้ยโดนแล้วโดน
เฮ้ย
เฮ้ย
ยิงแรงมากเลยนะ
เกิดอะไรวะแรงชิบหาย
เฮ้ยโดนไหนเนี่ย เอาโอ้โหด้านหลังเข้าปะโถเอ้ยพระเอกมาแล้วจ้า
อเลด
แต่ก่อนอื่นเราต้องไปเอาของก่อน
พี่ไม่กระสุนอันเดียวเมื่อกี้พี่กระสุนซองอันเดียว
เมื่อกี้เราตายอยู่ตรงไหนเนี่ย
พี่จะสู้ตาย
ตรงนี้ตรงนี้โอเค เฮ้ยโอ้โห
พี่เก็บที่เดิมได้
มีศัตรูรอบทิศเลยแฮะเขายิงเราได้สบายเลยอะ
เออ
ปะโถเอ้ยไปเก็บปืนอะไรมามั่วซั่วก็ไม่รู้
ได้ได้เก็บที่เดิมได้
อันนี้แหละกล่องของเรา โอเค
คนบนบ้านเนี้ยพี่
มีคนบนบ้านใช่ไหม
แทงดิ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะก่อนจะเอาบนบ้านขอเติมยาแป๊บหนึ่ง ตอนนี้คือ
ไปช่วยพี่ตุ๋นกัน
มาช่วยพวกพี่ก่อนเร็ว
แทงหน่อยแทงหน่อยพี่แทงหน่อย
เอาละเดี๋ยวเราจะขึ้นไป
มันออกไม่ได้ทางนี้ บนบ้านนี้ไปไหน
<laughs> โอเค เป็นไง แทบจะไม่โดน โอ้โหระวังระวังระวัง
บ้านสองชั้นบ้านสองชั้นบนหัวมิ้นท์อ่ะ
ยิงไม่โดนเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
บนหัวมิ้นท์อ่ะมีตัวบ้านข้างหน้ามิ้นท์อ่ะ
ขึ้นเลย
มีบ้านนู้นด้วยแฮะเขายิงไกลมาเรายิงไกลไม่ได้ด้วยทุกคน
นั่นแหละ อยู่ห้องบันไดนะ
ไปไปเดี๋ยวเราไปช่วยน้อง
ดักบันไดอยู่ สวย
เคลียร์ยังเคลียร์ยังตรงนั้น
ได้ดิจะไม่ได้ได้ไงสองคน
สวย
สวยเฮ้ยมิ้นได้ซองช้าเหรอเอ้ย
เฮ้ยสุดยอดมากโอ้โหมิ้นเก็บอีกแล้ว มิ้นโหดเกินไปหรือเปล่า
แล้วใครตอดอีกแล้ววะ
ไหนไหนโดนตรงไหนโดนตรงไหน
ไม่รู้อ่ะมีคนตอดอ่ะ
โอ้โหเนี่ยฮะทุกคนข้อเสียของการใช้ลูกซองก็คือเราไม่สามารถยิงไกลได้
หมายถึงล้มลังตึงใช่ไหม
เราต้องแบบเข้าประชิดเท่านั้น
กระสุน
โอ้ยวงบีบด้วยฮะตอนนี้ระทึกมากฮะ
เรื่องไหนแจ็ค
เหลือแค่
ใครมีเหรียญใครมีเหรียญซื้อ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 ที่
8คนเท่านั้นนะครับผมเหลือตี้เรา
ซื้อที่นี่หน่อย
เหรียญเหรอ
ซื้อตาล่าสังหารหน่อย
ไม่มีอะดิพี่ไม่มีเหรียญเลยฮะตอนนี้ แจ็ค เราจะหลบอยู่นี่จริงๆเหรอ
อยู่นี่แหละดีแล้วพี่
เราไปกับสองคนนั้นดีไหมน่ะสองคนนั้นเขาไปบุกแล้ว
วง
บนหนึ่งล่างหนึ่งพี่ตาล
โอเคตาม
พี่วงอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยโอ้โหด้านซ้ายมือ
อุ้ยโดนไหนวะ
น่านเรียบร้อยล้มไปหนึ่ง เรายิงไกลไม่ได้เราเสียเปรียบเขา
โดนตรงไหนวะ โอ้ยโดนโดนโดนตรงบ้านไม้รั้วขาวพี่
ใช่ตรงนู้นก็มีแล้วก็
รั้วขาวบ้านหลังสุดท้ายบ้านหลังสุดท้าย
ขวาสุดก็มี
ตามมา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 
เอาแล้วน้องวินไปบุกคนเดียวด้วยโอ้โหเราต้องไปช่วยน้องก่อนผู้หญิงคนเดียวใน
คุยวะให้ตามมาตามมา
เจ๊น่ะ
ตี้
เฮ้ยรอดรอด
โอ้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  โอเคเดี๋ยวเราลุยเลยแล้วกันตัวนี้
ระวังข้างบนหัวนะ
อ่ะ เขาอยู่ข้างในโกดังนะครับผม
ใช่แล้วใช่แล้วเจอ
เข้าไปนี่เราจะเสียเปรียบหรือเปล่า
แจ็คกี้ถึงเวลาเกิดเราค่อยละ
จ๋า
อะจืบนี่ไง
เฮ้ยขอโทษว่ะเพื่อน
แล้วไม่โดนเลย
มี 300 เหรียญ
นี่เน่ เอ้าเฮ้ยเมื่อกี้หมดแม็กเลยนะ หมดแม็กไม่ล้มงงมาก
มิ้นหลังมิ้นมิ้น
น้องมินน้องมินช่วยด้วย โอเคสวยครับเฮ้ยไอวอ เอ้า ไอวอก็ตั้งแล้วนี่นา วะโถเอ้ยล้มเฉยพี่ขอโทษ นี่เราพาน้องมาตายใช่ไหม
ระวังที่แจ็คกี้
แล้วเหลือแจ็คกี้คนเดียวด้วย <laughs> ไม่นะ เอาแล้วเหลือแค่แจ็คกี้เท่านั้น
เป็นด้วยเป็นด้วย
เฮ้ย
เออ
บาเลยเอ้ยเอา
<laughs> เรียบร้อยฮะทุกคนปะโถเอ้ย
ไม่ใช่
mission fail
อุ้ยตีเศษด้วย ไม่น่ารีบเลยเราอ่ะ
ใช่เรารีบไปหน่อยนึงอ่ะ พี่ขอโทษปะโถเอ้ย และภารกิจของเราในวันนี้คือ <laughs> fail อีกแล้วครับผม
เอว
ไม่นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไว้ challenge หน้าเราจะต้องชนะให้ได้เลยโอเคปะประเด็นคือเราโดนต่อจากไกลๆไงเราก็เลยตายถ้าเราแบบยิงไกลๆได้เนี่ยเราชนะไปแล้วจริงๆ <laughs> ไม่ได้แก้ตัวด้วยทุกคน
เราเสียเปรียบมาก
เพราะว่าเราเสียเปรียบที่เราแพ้เนี่ยเพราะว่ามีที่อื่นมันตอดมา
เสียเปรียบมาก
ใช่แล้ว เอาเลยฮะสำหรับวันนี้พี่ไข่ตุ๋นพี่แจ็คพี่มินแล้วก็พี่ตาเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ดีครับ
Baby shorty where are you want to go? You in my mind, yes sir, you need to know. I'm so lonely เวลาที่ไม่ได้เจอ เธอเคยอยู่ข้างฉันเธอฝันของฉันไหม girl มันโคตรจะดีเธอมาอยู่ตรงนี้ ต่อจากนี้มัน